EyeHerbs Ep เก้า อายจะพามาทำน้ำมันหอมระเหยกันค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้เลยนะคะ เริ่มจากนำขิงมาหั่นก่อนนะ แนะนำให้ใช้เป็นขิงแก่ ปอกเปลือกค่ะ หั่นเป็นแว่นๆเลย หั่นให้แต่ละชิ้นมีขนาดเท่าๆกันนะคะ แค่ขั้นตอนนี้ก็รู้สึกได้แล้วว่าหอมกลิ่นขิงไปทั่วห้องเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำภาชนะสำหรับใส่น้ำมันหอมระเหยวางไว้ตรงกลางหม้อ แล้วก็ใส่ขิงที่หั่นไว้ลงไปค่ะ ใส่น้ำให้พอท่วมขิง เปิดไฟอ่อน ปิดฝาหม้อ วางน้ำแข็งไว้ที่ด้านบน เพื่อให้เกิดการควบแน่นกับไอน้ำที่ระเหยขึ้นมา แล้วหยดลงในภาชนะที่เตรียมไว้ รอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ระหว่างนี้เรามาฟังสาระดีๆกันดีกว่าค่ะ กานพลูมีสรรพคุณในการแก้ปวดท้อง จุกเสียด มีข้อมูลจากการวิจัยพรีคลินิกพบว่าสารยูจีนอลที่มีอยู่ในน้ำมันกานพลู มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา น้ำมันหอมระเหยขิง ช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าของจิตใจ เกิดอาการตื่นตัวรู้สึกอบอุ่น เพิ่มความจำและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด นี่ได้แล้วค่ะ ปิดไฟ นำขวดแก้วที่เราเตรียมไว้มาเก็บน้ำที่ได้จากการสกัดค่ะ ใส่ลงไป ได้แบบนี้เลย สำหรับน้ำมันหอมระเหยกานพลู ก็ให้ทำวิธีเดียวกันกับน้ำมันหอมระเหยขิงเลยค่ะ ด้วยที่ว่าอายหากานพลูแบบสดไม่ได้ ก็เลยใช้แบบแห้งนะคะ ตัดภาพมาที่ตอนสกัดเสร็จแล้วนะ เก็บใส่ขวดได้เลยค่ะ สีออกเข้มมากเลย แล้วเราก็มาใส่ดอกกานพลูกับเนื้อขิงลงไปนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ปักก้านไม้งาลงไป จากในคลิปตอนที่สกัดจะเห็นได้ว่าอายใช้ชามแทนฝาหม้อ เป็นเพราะฝาหม้อรุ่นนี้เป็นแบบแบนค่ะ ถ้าฝาหม้อใครเป็นแบบโค้งให้หงายฝาขึ้นแล้วก็ทำการสกัดนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ใครชอบให้บ้านมีกลิ่นหอมๆก็ลองทำดูได้นะคะ